นะครับประเภทคอก็ย่อยลงไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยต้องให้รางวัลมาก อันนี้เรื่องที่หนึ่งครับ เรื่องที่สองก็คือวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเก้า
ขอเช่าพื้นที่จัดงานต่อธนารักษ์พื้นที่กาฬสินธุ์ตามระเบียบนะครับ ในกิจกรรม
ประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อม ผู้อำนวยการสถาบันเราก็แล้วเราต้องจัดงานให้ดีงานนี้พลาดไม่ได้นะครับ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ให้มาอุดหนุนกาชาดมีได้เท่าไหร่ทำเท่านั้น นะ บัวผันอย่างเงี้ยเออผมพอรู้อย่างเงี้ย ผมพี่โก้แล้วใช่ไหมแล้วมาเป็นเปลี่ยนค่ายใช่ไหมหัวใจสิงห์ตอนนี้น่าจะร้องเพลงของตัวเอง
สถานที่จัดงานนะครับ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬ
กับก็เรื่องของ เรื่องของน้ำเรื่องของไปไป นะครับไปวาระที่ที่สามเลยครับเรื่องเพื่อพิจารณาวันเวลา
เออ
ไอซิด
ครับผู้ค้า
ขึ้นมาเสริมนะครับ
ผู้ค้าก็ขอขอบคุณกับ
เชิญเลยนะครับ
เอาเชิญนี่ไอ้เชิญเชิญเชิญ
ขอเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
เปลี่ยนกันตัวครับเนาะ
เชิญเลยนะครับถือว่าเป็นการ
มีแต่จักรยาน
ก็จะว่าออกลองแรงแรงเนาะมันคืออย่างไร
หนึ่งสองสามแชะโอเคต่อไปหมายเลขครับหมายเลขครับ
ยอมให้เขา กับมา อีก
ฟังเสียง
เจ้าให้ยืนมันเหมือนปี อยู่ในที่